โห วันนั้นตกใจมากคิดว่าหมีควาย <laughs> เธอพูดจบทุกคนก็หัวเราะกันคลือใหญ่
ถ้าพี่ไม่ไปเก็บหน่อไม้ในวันนั้น พี่ก็คงไม่ได้เจอวีในวันนี้
เช่นกันฮะ ถ้าวีไม่ได้ไปเดินเล่นวันนั้น ก็คงไม่เจอหมีควาย วีเย้าจนเกิดเสียงหัวเราะอีกครั้ง แล้วมีเสียงหัวเราะเป็นระยะระยะ ทำให้มื้อนี้จบลงอย่างสมบูรณ์ เมื่อวีเห็นว่าทุกอย่างปกติ จึงคิดว่าจังหวะนี้เหมาะสมที่สุด คุณป้าคะ คือวีจะขอกลับก่อน เป็นห่วงงานหน่อยนะคะ
อ้าว พักอีกสักหน่อยสิลูก จะรีบทำไมงานไม่หนีหรอก
โอ้ยไม่ต้องห่วง ตอนนี้วีล้มหมีควาย เอ้ย ล้มคุณก้องได้สบายเลยฮะ วีพูดติดตลกและส่งสายตาอ้อนวอนไปยังคุณแม่ของเขา
ดีขึ้นแล้วจริงๆนะลูก ฮ่างั้นเอาเหอะ ถ้าจะกลับป้าก็ไม่ว่าอะไร
คุณป้าพยักพเยิดอย่างเข้าใจ แต่จะมีคนหนึ่งที่ยังไม่อยากให้เธอกลับไป
จะรีบทำไมล่ะวี ไหนๆก็ได้พักแล้วก็พักให้เต็มที่ซะสิ
กองพูดสวนขึ้นมาอย่างเป็นห่วง และอยากจะรั้งไว้ไม่ให้เธอรีบกลับ โหย น่านะ คุณก้อง เดี๋ยววีก็กลับไปพักที่ห้องต่อแล้วฮะ วีพูดอ้อนเพื่อให้เขารู้สึกขัดไม่ได้ แล้วจะมีใครไปส่งไหมฮะ ถ้าไม่มีวีเดินกลับทางที่เดินมาเมื่อวันก่อนก็ได้นะฮะ วีแกล้งพูดอย่างเชิง
อ้าว ไปส่งน้องสิก้อง อาการเพิ่งจะดี อย่าเดินมากเลยนะลูกนะ
วีจึงหันมองหน้าเขาที่ยังเรียบเฉยและเดายาก เธอจึงรีบพูดกระตุ้นโดยการลุกแล้วเดินนำไปเลย ไปฮะคุณก้อง วีรบกวนเวลาแค่ครู่เดียว แต่ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรฮะ วีเดินออกกำลังกายไปทางนั้นเรื่อยๆ ไม่นานก็ถึง เธอพูดอย่างเชิงอีกครั้ง พร้อมกับหันไปหาคุณป้าเพื่อจะลา งั้นวีลานะคะคุณป้า วียกมือไหว้อำลาอย่างสุภาพ แล้วทำท่าเดินออกไป
เดี๋ยวสิวี ทำไมต้องเร่งรีบขนาดนี้ล่ะ
ก้องรีบเดินมาจับมือเธอไว้ไม่ให้เธอเดินต่อ อ้าว ก็จะรีบไปนอนพักไง นอนที่บ้านพักจะได้ดูงานนิดๆหน่อยๆไปด้วย ถ้าไม่สะดวกไปส่งก็บอกเป็นอย่างนะ วีเดินไปได้ วีพูดแล้วยื่นหน้าเข้ามายิ้มใกล้ แล้วรีบหันกลับเพื่อจะเดินต่อ
พี่ไปส่งก็ได้ แล้วจะกลับกรุงเทพเมื่อไหร่
ก็เดี๋ยวถึงห้องแล้วจะโทรถามไปดูว่ามีอะไรรีบบ้าง ถ้าไม่มีก็ชิวๆ อาจจะพรุ่งนี้ หรือ ยังบอกชัดเจนไม่ได้ฮะ สีหน้าก้องดูกังวล เพราะยังไม่อยากให้เธอไป แต่ก็ขัดไม่ได้ เพราะท่าทางจะกลับเสียให้ได้จริงๆ เมื่อก้องขับรถมาส่งวีถึงรีสอร์ท ก่อนลงจากรถวีหันไปไหว้ขอบคุณที่เขาช่วยมาส่ง ก้องกุมมือวีไว้
นั้นพักอีกสัก2-3 วันไม่ได้เหรอวี
แหม ตอนนี้ไม่มีอะไรเร่งด่วนเข้ามา ก็เหมือนได้พักไปในตัวนั่นแหละฮะ
ให้พี่เดินไปส่งที่ห้องนะ
หุย ไม่ต้องหรอกฮะ เดี๋ยวไปถามงานกับพี่น้อยก่อน
งั้นใจเย็นงั้นใจเย็น พี่มาหาได้ไหม
เฮ้ย วีแกล้งถอนหายใจให้ดูระอา คุณก้อง อย่าทำให้วีรู้สึกขาดความเป็นตัวเองสิฮะ พรุ่งนี้เจอกันนะ วีแซงเหน็บและทำหน้าหงอยๆ ให้เขาต้องจำยอม จนเธอได้ลงจากรถ แล้วยกมือขึ้นวันทยาหัตถ์ให้เขา ก่อนจะเดินจากไป เมื่อเดินถึงห้องพัก วีรีบกินยาแล้วตั้งนาฬิกาปลุกอีก1 ชั่วโมง วางแผนว่าค่อยตื่นมาเก็บสัมภาระ แล้ววีก็นำเงินใส่ซองจำนวนหนึ่ง เตรียมฝากไว้กับพี่น้อย เพื่อจะฝากให้เขาอีกที เงินนี้เป็นค่าหมอค่ายา ค่าหาค่าเหวอะไรก็ใส่ๆไปเถอะ ซึ่งคำนวณแล้วก็น่าจะประมาณ 3-4 พันนี่แหละ และสิ่งที่ทำนี้เพื่อจะได้ไม่มีอะไรติดค้างต่อกันอีก จนนาฬิกาปลุก วีก็รีบตื่น และจัดแจงทุกอย่างตามแผน แล้วเดินมาที่รีเซพชันโดยชุดขับมอเตอร์ไซค์พร้อมออกเดินทาง พี่น้อยเห็นก็แปลกใจ
อ้าว จะกลับเลยหรือคุณ
มีงานน่ะพี่เลยต้องรีบกลับ นี่ฮะ วีฝากซองให้คุณก้องด้วยนะฮะ วีพูด พร้อมทั้งวางซองขาวลงบนโต๊ะ แต่ยังไม่ทันจะได้คุยอะไรกันต่อ ก็มีผู้หญิงหน้าตาดีคนหนึ่งเดินเข้ามาหา
อ้าว คุณแพรวา สวัสดีครับ
พี่น้อยแสดงความเคารพด้วยการก้มคำนับเล็กน้อย วีหรี่ตาดู และคิดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกับคนที่ไปบ้านก้อง ก็เลยทำเป็นไม่สนใจ เพราะไม่ได้รู้จักอะไรกันอยู่แล้ว สายตาเหยียดๆนั่น บ่งบอกชัดเจนว่าเธอเป็นคนอย่างไร
<coughs> สวัสดีค่ะ แพรมาขอรายละเอียดห้องจัดเลี้ยงค่ะ
อ๋อ ได้ครับคุณแพรวา ไม่ทราบว่ามีงานอะไรเหรอครับ
จะจัดเลี้ยงงานมั่นค่ะ
ชิ สายตาแบบนั้นไม่เห็นจะตายดีหรือศพสวยสักคน วีนึกหมั่นไส้ในใจ
จะจัดเมื่อไหร่ครับ ผมจะได้เตรียมแผนไว้เนิ่นๆ
ก็ น่าจะเร็วๆนี้แหละค่ะ เพราะเมื่อกี้เพิ่งคุยกันมา งั้น แพรจะเอาไปดูก่อนนะคะ มีอะไรคืบหน้าก็รีบบอกมานะคะ
เธอพูดห้วนๆและเดินจากไปอย่างเชิดๆ
คุณวีใจเย็นๆนะครับ คงไม่มีอะไรหรอกครับ
พี่น้อยรีบออกตัวแก้ต่างทางอ้อมให้อีกคน ฮะ ช่างเหอะพี่ หนูไม่เสียสมองมายุ่งกับเรื่องปัญญาอ่อนแบบนี้หรอก ถ้าพี่มีอะไรก็โทรมานะฮะ หนูกลับละ วีพูดจบก็ยกมือไหว้ล่ำลาพี่น้อย เธอเดินมาจัดแจงสัมภาระทั้งหมดลงกระเป๋า ที่ใช้พาดกับมอเตอร์ไซค์ แล้วก้มลงเช็คบูทเช็คชุดอีกรอบ ต่อด้วยการใส่หมวกกันน็อก ล็อกเป็นอย่างดีตามด้วยใส่ถุงมือและยกขาขึ้นคร่อมที่ประจำ มือบิดกุญแจติดเครื่องยนต์ และบิดคันเร่งเพื่อวอร์มเครื่อง เสียงมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ ดังกระหึ่มสะท้านสะเทือนไปทั้งทั่วหุบเขา หัวใจวีก็กระหึ่มเช่นกัน เธอสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆแล้วตั้งสติโดยการบอกตัวเองว่าจงดับความโกรธเสียเถอะวี นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มึงเจอเรื่องแบบนี้ จงเอาไม้กวาดกวาดมันออกไปหรือเอามีดตัดมันออกไปให้พ้นใจ แล้วสั่งใจด้วยประโยคสุดท้ายว่า ใครจะจบหรือไม่จบก็ช่างแม่งแต่เราจบแล้ว วีมองทางแล้วค่อยๆบิดคันเร่งให้ตัวรถพุ่งทะยานออกไปอย่างแน่วแน่ จนผ่านพ้นป้อมรปภ.ก็ได้ชะลอความเร็วและโบกมือลาให้พี่รปภ.โดยไม่ได้หยุดรถ พี่น้อยพอจะคาดเดาเรื่องราวทั้งหมดได้ก็รีบโทรรายงานคุณก้องทันที หลังจากที่วีขับมอเตอร์ไซค์ออกไป